หนึ่งสิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างในชีวิต คนเราส่วนมากต้องการที่จะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย แต่หลายคนก็ยังมองข้ามสิ่งนี้ นั่นก็คือสุขภาพของตัวเราเอง เราใช้ชีวิตไป แต่เรากลับมองข้ามสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอ เพราะเมื่อเรามีสุขภาพแข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดี เมื่อเราสุขภาพแข็งแรง เราก็จะมีพลังในการที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ทำสิ่งต่างๆนั้นออกมาให้สำเร็จตามที่เราต้องการคนคนหนึ่งที่จะเกิดโลกได้ มันต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมนับ10 10 ปี เช่นเดียวกันค่ะ การที่เราจะมีสุขภาพดีกลับมาเหมือนเดิม เราต้องใช้เวลาเช่นเดียวกัน อย่าคิดว่าตอนนี้ตัวเองอายุยังน้อย เพราะเรื่องของสุขภาพมันเป็นเรื่องของทุกเพศทุกวัย เพราะฉะนั้นคุณจงใส่ใจในสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอ เพื่อให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ และมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตามที่เราต้องการ วันนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงสมบูรณ์เสมอ เพื่อความสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าไว้ เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงามโค้ชนุชสวัสดีค่ะ